เจ้านายไดโนบ๊อบบี้กลัว
ไม่ต้องกลัวนะบ๊อบบี้ที่นี่มันไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ พลังงานบางอย่างว่าแต่เจ้าแม่นาคีอยู่ไหนเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ได้ยินเสียงไกลๆเจ้าแม่อยู่ไหน ไดโนข้าอยู่นี่ ที่นี่มันมีตราสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ ข้ากลัวเหลือเกิน ไดโนช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย เจ้าแม่เจ้าแม่ได้ยินไหมเจ้าแม่ อดทนไว้นะเจ้าแม่อดทนไว้อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น นั่นมันอะไร
เจ้านายออกไปเถอะที่นี่มันน่ากลัวโอ้นั่นไงนั่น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 
เจ้าแม่โดนผีกินไปแล้ว เราต้องรีบหาทางเข้าไปช่วยเจ้าแม่ก่อนนะบ๊อบบี้
เจ้านายอย่าเพิ่งไปบ๊อบบี้กลัว
ไม่ต้องกลัวนะบ๊อบบี้นายมีฉันอยู่ตรงนี้และถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ที่ UID ที่อยู่ตรงมุมนี้เลยโหลดเกม MiniWorld Block Art ก่อนนะว่าเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เจ้านายอย่าเข้าไปดิ
โอ้นั่นไงมีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยฉันต้องเก็บมันก่อนโอเคเก็บเรียบร้อย นี่เป็นเวลาตี 1แล้วแต่ว่าเมื่อกี้เจ้าแม่อยู่ไหนนะ
เจ้านายถามใครเนี่ยถามบ๊อบบี้บ๊อบบี้จำไม่ได้
มานี่แล้วบ๊อบบี้รีบไปเร็ว โอเคลูกศรบอกให้ไปทางนี้เราจะหาวิธีช่วยเจ้าแม่ออกมาให้ได้ เฮ้ยเลี้ยวทางขวาแล้วก็น่าจะเก็บของแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายแต่เดี๋ยวก่อนนะอ้อ นั่นมัน หุ่นสัตว์ประหลาดใช่ไหม
นั่นมันหุ่นลิง
บ๊อบบี้นายหายไปไหน อย่าแล้วบ๊อบบี้ทิ้งฉันไปแล้วเจ้าลิงจ๋อโอ้จริงด้วยเขาบอกเจ้าลิงให้แกล้งตายงั้น ฉันต้องแกล้งตายก่อน เวลาตี 2ไดโนมันไม่ใช่หมีนะจะมาแกล้งตายแบบนี้ได้ไง เฮ้ยทุกคนมันได้ผลเฉยเจ้าลิงจ๋อตัวนั้นวิ่งหนีไปแล้วแล้วมันก็วิ่งเข้าห้องไปเฉยเลยค่ะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วมันวิ่งเข้าไปในห้องแล้ว ทีนี้ไดโนนายฟื้นได้แล้วรีบไปช่วยเจ้าแม่นาคีแล้ว โอเคทีนี้ก็เจ้าแม่นาคีน่าจะอยู่โอ้โหแย่แล้ว
ไดโนไดโน ไดโน ฉันไม่ช่วยแล้วเพื่อนโอ้บ๊อบบี้ทำไมนายมาบอกฉันช้า เร็วๆเข้าดิเจ้านายของบ๊อบบี้กำลังจะตายแล้ว
โอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยนั่นมันเจ้าแม่นาคาเอ้ยไม่ใช่เจ้าแม่นาคี เจ้าแม่ครับโอ้เจ้าแม่มองแล้ว
รีบๆไปช่วยเจ้านายบ๊อบบี้ก่อนเอาเจ้าแม่ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเค เอาไม่เห็นมีเลย เจ้านายของเธออยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เสียงเจ้านายดังมาจากตรงนี้อ่ะ เอ้ยแกทิ้งเจ้านายแกได้ยังไงเฮ้ยจะไปไหนอ่ะฉันอยู่ไม่ได้แล้วขอตัวก่อนพอดีว่าลืมตากผ้าที่บ้าน
อย่าเพิ่งไปมาช่วยข้าก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ซีในเกม MiniWorld Block Art แล้ววันนี้เราทุกคนจะมาเอาชีวิตรอดจาก map นี้กัน ขอบอกเลยว่าเราจะต้องเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ให้ได้ วิธีการเล่นเกมนี้คือ เราจะต้องเอาตัวรอดภายในเวลาที่เขากำหนด มันก็คล้ายๆกับเกมอะไรนะ ใครรู้เม้นบอกพี่ซีด้านล่างใต้คลิปทีนะคะ เวลาเนี่ยมันมีจำกัด มันจะมีตัวละครที่กลายเป็นสัตว์ดุร้าย หรือจะเรียกว่าเป็นปีศาจก็ได้ มันจะออกมาหาเรา เราจะต้องเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ให้ได้ค่ะทุกคน โอเค นั่นไง นั่นไงมันมาแล้ว โอ้
อะไรเนี่ยอะไรครับพี่อะไร
วิ่ง
พี่ครับ
วิ่งแล้ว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 
ไอ้เจ้านายอย่าเทียบเพื่อน จะรีบไปไหนจ้ากลับมานี่กัน
อยู่ไม่ได้แล้ว ผีหลอก นั่นแหละค่ะทุกคนวิธีการเล่นเกมนี้
เฮ้ยก็สบายสบายนะคะพี่ผมไม่กลัวหรอก ใช่เลยค่ะพี่หนูบอกตรงนี้เลยว่าหนูจะต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้
มาดูกันว่าพวกเราจะรอดชีวิตไปสักกี่คน และใครจะเป็นผู้รอดชีวิตเป็นคนสุดท้าย
ผมชนะครับพี่
มาเร็ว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 เข้าไปข้างในก่อน
พี่นำสิคะ
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่อยากนำเฮ้ยหลบไปหลบไปเดี๋ยวไดโนนำเอง
เอ้ยเราไปโอ้ยอย่าเอื้อกันดิ
เอาละค่ะทุกคนเราจะต้องสามัคคีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอผีเนี่ยคนนั้นก็ต้องรีบส่งสัญญาณมา แล้วก็รีบวิ่งหนีเลย มาทุกคนเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยช่องแคบอันนี้เนี่ยมันดูหลอนๆไงก็ไม่รู้ บรรยากาศมันพาไปให้เรากลัว
มันไม่มีอะไรหรอกครับพี่มันก็เป็นแค่ เกมแค่นั้นล่ะ โอเคค่ะรีบตามหนูมาเร็ว
ทุกคนเข้ามาทางนี้สิ
ไอ้เจ้านายทำไมไม่ตามเพื่อนพี่คะอย่าแตกแถวสิคะทางนี้ก็ได้ครับพี่
ไดโนเห็นอะไรบางอย่างในนี้ด้วยล่ะ ระวังนะ นี่ไงเก็บแผ่นก่อน มีอะไรไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะไดโนโอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยอะเราสามารถที่จะมองกล้องวงจรปิดได้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนในแมปนี้นะคะ เราสามารถที่จะมองกล้องวงจรปิดได้ โดยการเข้าไปยืนตรงวงกลมนี้นะคะ แล้วก็เลือกห้องที่เราต้องการเลย จากนั้นนะคะ มุมมองของกล้องเนี่ยก็จะวาร์ปมาที่ห้องต่างๆ เราสามารถดูได้ว่าเจ้าปีศาจพวกนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกัน แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มองไม่เห็นมันเลย มันอยู่ไหนอะเอ๊ะหรือว่ามันจะอยู่อีกห้องนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ซีลองเปลี่ยนห้องดูดีกว่า เป็นห้องนี้
เร็วๆเข้าครับพี่เราไม่มีเวลากันทั้งวันนะพี่เร็วๆ
โอเครอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะรีบส่ง เอาละน่าจะอยู่ห้องนี้ ไหนอะโอ้มันมีเหมือนที่นอนนะแต่ไม่ใช่ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นห้องเบอร์นี้โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้วเอาเพื่อนหาย
ก็เจ้านายมองทั้งวันเลยเพื่อนหายไปแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะบ๊อบบี้เราต้องรีบไปโอ้โอเคเพื่อนหายไปไหนเนี่ยเก็บแผ่นก่อนเอาละรีบไปหาเพื่อนกันดีกว่าเฮ้ยเพื่อนจ๋าอยู่ไหนเนี่ยสวยแล้วค่ะทุกคนเราพลัดหลงกับเพื่อนๆนะคะตอนนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยน่าจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่าไม่มีเสียงใครเลย
เฮ้ยเจ้านายเนี่ยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทอดทิ้งเพื่อนๆแบบนี้โอ้โอ้เพื่อนตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย ดูดิเนี่ยเพื่อนหายหมดเลยอ่ะเพื่อนอุตส่าห์มาเล่นด้วยกันนั่นเจ้านายนิสัย
ใจเย็นนะอ๋อแย่แล้ว พี่ครับพี่หายไปไหนมาเนี่ยพวกเราแยกกันแล้วนะครับพี่ ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งพวกนายไปอะเมื่อกี้นี้ฉันเจอผีเด็กด้วย ไม่เป็นไรนะครับพี่ ผมจะช่วยพี่เล่นในครั้งนี้เอง มาเร็วครับพี่ผมเจอเจ้าแม่นาคีแล้ว เธออยู่ที่ไหนอะทางนี้ครับพี่ทางนี้เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เปิดประตูโอ้พี่เก็บแล้วครับเก็บก่อนโอเคเก็บเรียบร้อยแล้ว เร็วเข้าครับพี่ ทางไหนอะทางนี้หรือเปล่าอู้นี่ไงเหมือนตอนแรกเจ้าแม่นาคีน่าจะมาตรงนี้นะฉันสัมผัสได้อะ
เจ้านายเพื่อนหายแล้วเนี่ย
บ๊อบบี้เพื่อนฉันหายไปไหนอะ
โอ้ยเจ้านายก็บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วอย่ามาโอเอเพื่อนหายไปอีกแล้วเนี่ยเราอยู่กับบ๊อบบี้
พี่ครับอย่าทำแบบนี้สิ เร็วครับพี่รีบมาเร็ว ผมเจอแล้วเจอเธอแล้ว แน่ใจนะแน่ใจครับพี่ ทางไหนอะ พี่เดินตรงไปแล้วก็เข้าไปในห้องนั่นเลยครับ ห้องนี้เหรอโอ้ยขนลุกเลยนะเนี่ย ห้องนี้มันเป็นห้องตัวตลกนี่นะ ว่าแต่ ทำไมบรรยากาศมันวังเวงจัง ลองเข้าไปที่ห้องนี้ยัง เข้าไปเลยครับพี่เร็วเข้าครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย นี่มันเป็นเหมือน ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องอะไรสักอย่างมันมีเครื่องดนตรีด้วยครับพี่ แล้วไหนเจ้าแม่นาคีล่ะ ทางนี้ครับทางนี้ เร็วครับพี่เราไม่มีเวลาแล้วโอ้โอ้แม่เจ้าโอ้ไม่แย่แล้วโอ้โหหนีไป หนีไม่ทันแล้ว พี่อย่าบอกนะคะว่านั่นคือทั้งหมดที่พี่เจอมาและตอนนี้พี่ก็ติดอยู่ที่นี่พี่ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ พี่ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ ไม่เป็นไรนะคะหนูจะร้องไห้เป็นเพื่อนพี่ตรงนี้เองค่ะ ไม่ได้นะไม่ได้เราต้องหาทางออก มาสู้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะ ได้เลยค่ะพี่ พี่นำไปก่อนเลยค่ะ และถ้าใครนะคะชื่นชอบแบบนี้เนี่ยก็สามารถนะคะดาวน์โหลดเล่นได้ที่ UID ตรงนี้เลยนะคะทุกคนแบบนี้เนี่ยถือว่าสนุกมากๆเลยค่ะแล้วคืนนี้พวกเราจะรอดไหมหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่รีบตามหนูมาเร็วอย่าทิ้งหนูไว้ตรงนี้ค่ะพี่ พี่คะจะไปไหน วันนี้ขอตัวไปเอาชีวิตรอดก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ อยากเล่นเกม MiniWorld Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยอย่าลืมเข้ามาดาวน์โหลดเล่นกันนะแบบเนี้ยสนุกมากๆเลยแล้วเจอกันจ้าเหมียว